เรียกว่าประสบความสำเร็จอะไรยังไงขนาดไหน
แล้วก็แนะนำแบรนด์กันต่อเลยครับ
ก็
สวัสดีครับ
นุกว่าประสบ ความสำเร็จเกินคาดของนุกนะ ที่นุกตั้งไว้มันไม่ได้ถึงขนาดนี้ไม่ได้มาขนาดนี้
ใช่
แต่ตอนนี้คือเกินคาดในชีวิตนุกจริง ๆ เลย ขอบคุณมากๆนุกไปละ
ของปายก็เกินคาดของชีวิตมากครับจากพนักงานหน้าคอมอยู่ตอนนี้ก็เปลี่ยนม
ครับ พนักงาน
ปกติแล้วเคยได้รับรางวัลอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมฮะก่อน
าอยู่มีไฟสองหน้ามีพี่ๆทุกคน
ใช่
Silver Award
มีทุกคนให้กำลังใจกันครับผมครับ
หลังจากนี้มีผลงานด้วยกันอะไรอีก
มีผลงานเพลงคู่อีกครับ
เพลงคู่ครับ
ใช่ครับเป็นผลงานเพลงที่ตอบแทนพี่ๆ FC ครับตอบแทนความรัก
ใช่
มันมีงานทั่วไป
อันนี้คือตั้งใจจะมอบให้กับพี่พี่ FC เลยผลงานเพลงนี้ แล้วก็เป็น หนังเนาะ
ใช่ครับ
เป็นหนังเล่นได้เล่นคู่กันด้วย
ครับ
แต่ทีนี้พอมันดังมากกระแสดราม่ามันก็มาเยอะ
ครับ
เจออะไรขนาดไหนสำหรับเรา
ก็
ยังไงบ้าง
กระทบอยู่ครับ
ก็
ยังไงครับความรู้สึกเราเจอกระแสดราม่าหนักๆขนาดนี้
<laughs> ก็
ส่วนมากเรื่องที่กระทบก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่องที่มันจบไปแล้วอะครับพี่
ใช่
ก็มันถือว่าเป็นเรื่องอดีตที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้ครับครับ
ก็เอาไว้เป็นเรื่องอดีตดีกว่าเนาะ
ครับ
ตัวนุกเองค่อนข้างที่จะโดนหนักพอสมควรใช่ไหมครับที่ผ่านมา
ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็เหมือนกับที่ปายพูดครับ ตอนนี้ก็ น่าจะจบแล้ว แล้วก็อยากจะ เอาง่ายเอาให้มันเป็นเรื่องของอดีตดีกว่าเนาะแล้วก็ปัจจุบันนี้นุกก็มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็มีความสุขกับ ป๊าบปาย โอริโอ้ที่ได้ทำงานด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้นุกก็ fix เรื่องครอบครัว แล้วก็เรื่องการทำงานมากกว่า
อย่างที่มันแฉกันไปแฉกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ยังไงบ้าง
<laughs> ก็
ฮะ
มีความคิดยังไง
ก็มันเป็นในส่วนของ
มันเป็นในส่วนของอดีตนั่นแหละ
ใช่ครับ
ใช่
อย่างตัวนุกเองก้าวผ่านกับดราม่าต่างๆมาได้ยังไงครับ
ก็พี่ๆล้วนๆเลยครับพี่ๆ FC ล้วนๆเลยคือกำลังใจจากพี่ๆ FC ดีมาก แล้วก็กำลังใจจากพี่สิงห์ด้วยพี่ออนด้วยค่ายสิงห์มิวสิกทุกๆคนเลย แล้วก็รวมถึงพ่อกับแม่นุกด้วย แล้วก็ในตัวปายด้วย
โทษนะพอดีว่ามันมีแบบแฟนคลับบางกลุ่มที่เขามองว่าเราไม่ได้เป็นคู่จริงจริงๆเป็นแบบเป็นลวงโลกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงกับคำนี้บ้าง
ก็ พี่เขาบอกว่าไม่ได้เป็นคู่จิ้นจริงๆ เป็นคู่จิ้นลวงโลก แต่จริง ๆ แล้วนุกกับปายอ่ะ ถ้าย้อนกลับไปดูนะนุกกับปายก็จะเล่นด้วยกันแบบนี้ตลอดครับผมแล้วก็ปายก็ไม่เคยไปประกาศว่าเป็นแฟนนุกเลยนะครับผมเราก็เป็น
เป็น
เอาตรงอ่ะเราเป็นมากกว่าเพื่อน เป็นมากกว่าแฟนเป็นมากกว่าทุกอย่างเลย คือใช้คำว่าเพื่อนดีกว่า
ฐานะไหนกันแน่จะเป็นมากกว่าแฟนมากกว่าเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนนะครับ
เพื่อน
แฟนแฟนแล้วก็เพื่อนแล้วก็ตรงกลางคือเพื่อน เราเป็นทุกอย่างให้กันแล้วกัน แล้วก็พวกเราก็มีความสุข ส่วน บางคนเขาถามว่าในอนาคตจะ เรามีโอกาสจะเป็นแฟนกันไหมมีโอกาสจะได้รักกันไหมก็
ก็มันก็เป็นเรื่องของอนาคต
นุก เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า